กาครับ โดนโดนโดน โดนอีกโดนอีก กาครับ ปิวมานี่เลย กาครับ โดนเลย โดนเลยโดนเลย
ตอนนาเซเว่นเลย ครับผมสวัสดีเพื่อนๆนานานักตกปลานะครับ ทุกท่านนะครับผมก็วันนี้เป็นวันหยุดเหมือนเดิมนะครับ ออกหมาย กับนานันนะครับ ตามเคย
สวัสดีครับผม
สองคน <laughs> นี่ครับ เพิ่งมาถึงหมายนะครับ เป็นหมายนาข้างทางนะครับ ตรงนี้ ข้างทางเลยรถเยอะหน่อยนะครับ เสียงดัง ครับขี่มาเจอนะครับเดี๋ยวลองตีดูนันโดนไปตัวแล้ว <laughs> นี่มีขยับอยู่ <laughs> นันโดนแต่เช้าเลย โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวไปลุยกันเดี๋ยวเลาะข้างทางไปเรื่อยนะครับ หมายนาวันนี้เน้นๆหมายนาเลย <laughs> เพราะว่าหมายคลองไม่มีจะตีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับผม
โอเค ไม่ถึง ลูกปลาอยู่ตรงนี้เรียบร้อย
นี่คนหนึ่งยังเตรียมของอยู่เลยเนี่ย <laughs> ดึงแต่เสาโหด คนหนึ่งยังเตรียมของอยู่เลย คนหนึ่งงัดมาแล้ว
เป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ โอเครู้แล้วว่ามีนะครับมีตัว เราเดินไล่ตีเรื่อยๆเลยนะผมกับน้ารงค์นะครับ โดนแต่เช้า กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผม เอ็ม กับลูกปลาชูเรียบร้อยครับผม ดูต่อ อะไรครับ
หมายนานะครับข้างทางเลย ที่เห็นไล่ลูกปลาตรงนั้นนะ ลองเข้ามาดู ลมก็แรงนะครับ กันนะครับ โดนเลย โดนเลยโดนเลย โดนเลย อุ้ยหลุด โอ้โห จะถึงอยู่แล้ว อะไรวะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว ตีตัวใหม่ก็ได้ ก็มีหลายตัวอยู่ มีแต่ตัวนี่หว่าหน้านี้ โดน โดนเลย กัดอยู่ไกลนั่นครับ หลุดอีกไหม น้ำน้อยๆเองนะครับ เป็นหมายนานะครับ โอ้ นี่ครับกัดเป็น กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตยครับเต็มปาก ตัวไม่ค่อยโตมากนะครับ สภาพหมาย <laughs> น้ำมองเห็นพื้นเลยนะครับเป็นมุมนาตรงนี้ นานๆได้อยู่ฝั่งนู้น ตัวหนึ่งนะครับไซส์สวยเลยให้ผมหลุดอยู่ข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยวนี้มาตี ได้ตัวยันได้นะครับเดี๋ยวเก็บไปก่อนครับปลาช่อนนาโอเคครับผมหนามเตยนะครับเหยื่อจากค่ายจำบายนะเป็นหนึ่งปากด้วยครับผม เหยื่อตัวเล็กๆนะครับขนาด 3.3 เซนนะครับ หมายนารู้เรื่อง สุดยอดมากครับ
มุมทางให้ดู ข้างทางครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตย น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับ
ตีฝั่งนู้น กันแล้วครับ กันแล้วครับ ปิวมานี่เลย อยู่ไหมล่ะยังอยู่อีก ตัวนิดเดียวนะครับ ไซส์ ตัวนี้อาจจะต้องปล่อยนะครับตัวเล็กเกิน นี่ครับ ปลาช่อน หมายมุมนาครับตรงนี้ ตรงนู้นก็น้ำตื้นๆเองนะครับมันมารวมตรงนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมปลดปล่อยดีกว่านะ มันตัวเล็กเกินนะ ปล่อยไปก่อน ไป โอเคครับเดี๋ยวตีต่อ น่ามีตัวอีก ลองตรงนี้อีกทีนะ กันละ อยู่ไหม <laughs> ตัวเล็กอีกแล้ว โอ้ ตัวน้อยเกินตัวเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย กี้ก็ได้ตรงนี้ครับตัวเท่านี้เลย ครับ กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ ตัวนิดเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวผมปลดปล่อยเหมือนเดิมนะครับตัวนี้มันเล็ก นี่ครับไม้ เป็นไม้ มาข้างทางเลย โอเคครับผมเดี๋ยวปลดปล่อยนะครับ ตัวที่สองครับตรงนี้ หลุดพอดี ไป ซ่าจริงๆ กัดอยู่มุมเดิมนะครับ เป็นหนึ่งน้ำเตย ไปลงไป โอเคครับผม เดี๋ยวลุยต่อ มุมนานี่ครับโล่งๆนะ กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยนะครับ ปลาตัวไม่โตนะครับน้ำมันมีนิดเดียวนะครับน้ำน่าจะเป็นน้ำฝนนะครับ ล้นร่องน้ำข้างนานะปลาออกมา ได้สองตัวนะมุมนู้น ปล่อยไปแล้ว โดนอีกโดนอีก โดนอีกตัว มืดไปหน่อยเมื่อกี้ หลุดพอดีนะครับผม มือก็ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับขนาด 3.3 นะครับตัวนี้น้ำหนัก 5.5 กรัมนะครับเหยื่อตัวเล็กๆนะครับไม้นาได้ผลดีมากเลย ครับ ไม้หลิวนะครับดัดเสียงเหมือนบินเตะเลย นี่ครับปลาช่อน <laughs> เป็นไม้นาครับน้ำน้อยๆมุมนี้ ได้อยู่มุมนู้น2ตัวนะครับฝั่งนู้นนะครับเนี่ยมาตีฝั่งนี้อีก โอเคครับผมหนามเตยเหยื่อจากค่าย Jump นะครับไม้นะเป็นหนึ่งนี่ครับ สุดยอดมากครับ ลองตีอีกสิครับตรงนี้3ตัวแล้วนานี้ครับ ตัวเมื่อกี้เก็บนะครับ2ตัวแรกนะปล่อยมันตัวเล็กเกิน เมื่อกี้มีขึ้นน้ำตรงนี้ครับใกล้ๆเนี่ย อันนั้น โอ้ย เด็กจัดประหลัดบอก โอ้ย ดูด้ามเบ็ดครับ เล็กกว่าด้ามเบ็ดอีก แต่ว่าตัวนี้มันพันมั่วเลย ปลดได้ไหมเนี่ยปล่อยน่าจะปล่อยเหมือนเดิม นี่ครับหมายแป๊บสักครู่ครับ หมายเป็นหมายนา ครับมุมนาตรงนี้
ได้หรอ
ตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวปลดปล่อยนะครับ โอเคครับผมน้ำน้อยๆตีกันข้างทางนั่นได้ไปเกือบ10แล้ว
อีก
ผมได้4-5 ตัว 4ตัว 5ตัวแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดานะตีแป๊บเดียวเนาะ
โอเคครับผมปล่อย เดี๋ยวปลดก่อน
หนักกว่าเหยื่อ
น้อยกว่าเบ็ด เลย ไป น้อยเกิน
ไอ้ที่เขาเล่นไหลแบบนั้น
<laughs> รายการเนี่ย
ฟองแล้วเหรอ ฟองไก่แล้ว
หมายนาครับ น้ำเตยนะครับ นาตรงนี้น้ำน้อยๆนะครับ ก็แล้วครับ โดน โดนเลยนะ เอ้าหลุด ไปไหนแล้ว โหลงน้ำไปแล้ว <laughs> ลงน้ำไปแล้วนะครับไม่ใช่คอกนะกัดอยู่นู่นนะคอกอยู่นี่ ไงอยู่ ไม่น่าจะใช่แม่คอกนะครับ นู่นมันกัดอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวคอกอยู่ใกล้ๆเนี่ย อย่างวะ ไม้แตกเลย กบยางเป็นหนึ่งครับน้ำเตย ลองข้างทางนะครับ โอ้หน่อย นี่ตัวนี้หน่อยไหม เก็บไปอูซะได้ล่ะหน่อยอะไรก็ได้ <laughs> ฝงดง นี่เก็บไปอูได้หน่อยหลาย หามันนี่ <laughs> นี่ครับไม้ข้างทางนะครับเต็มปากเลยนะครับ กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตย นี่ครับเต็มปากเต็มคำ ตัวเล็กนิดเดียวครับ สีเทาครับตัวนี้ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดก็ไม่รู้ เดี๋ยวผม ปลดปล่อยมัน นี่ครับผมไป หนามเตยครับเหยื่อจากค่ายจำนะครับ ใบหลิวนะครับ ดัด เสียงเหมือนตีนเตะเลยนะครับ นะครับ ตัวเล็กๆเล้าๆนะครับ โอเคครับผมฝากด้วยครับหนามเตยจากค่ายจำใบนะเป็นหนึ่งครับ สุดยอดมากครับผม
ตีทั้งนี้ไหม
ไม้หน้า
อยากได้ตัวไปตีทั้งนี้
ปิดกุญแจครับ
ตีก่อนได้เกียร์
กบยางเป็นหนึ่ง หนามเตย กาครับ กาครับ โดนโดนโดน ว่าแล้วมันต้องโดน ยำอยู่พักใหญ่เหมือนกัน นี่ครับ กบยางเป็นหนึ่งนะครับหนามเตย เหยื่อตัวเล็กๆนะครับ เต็มปาก ขนาด 3.3 เซนนะครับน้ำหนัก 5.5 กรัมนะครับหมายนารู้เรื่องเลยครับผม น้ำน้อยๆเองนะครับตรงนี้ เหมือนน้ำตรงแถวๆนี้จะลึกนะครับ มันรวมอยู่แถวนี้ เมื่อเช้านานๆก็ได้ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับ กบยางเป็นหนึ่งน้ำเตยจากค่ายจำบายน้ำเป็นหนึ่งนะครับใส่อ้วนๆนะครับปานา สุดยอดมากครับผม